อีกข่าวหนึ่งจาก แอล เอ ครับ ลอสแอนเจลิส ซึ่งมีคนไทยอยู่เยอะเนี่ย ข่าว เอ็น บี ซี บอกว่า สำนักงานสาธารณสุขของแคลิฟอร์เนีย กลุ่มหนุ่มสาว ตรงนี้น่าสนใจเพราะจำได้ใช่ไหมครับว่าเดิมทีตอนแรกๆนั้นเนี่ย จะบอกว่าคนที่ติดเชื้อสุ่มเสี่ยงที่สุดคือคนอายุมาก ส่วนเด็กนั้นน้อย และคนรุ่นกลางๆไม่น่าจะ เป็นเหยื่อของโควิด สิบเก้า ได้ง่ายๆ แต่ปรากฏว่าที่แคลิฟอร์เนีย อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย หนุ่มสาววัยอายุ สิบแปดถึงสามสิบสี่ เป็นกลุ่มที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อทั้งหมด ในแคลิฟอร์เนีย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เกือบครึ่งนะครับ อายุ สิบแปดถึงสามสิบสี่ ถือว่าเป็น ช่วงวัยที่ติดเชื้อสูงสุดของเดือนมิถุนายน เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วก่อนหน้านั้น เจ้าหน้าที่ที่แคลิฟอร์เนียบอกว่าก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุจริงๆนั้นเป็นอย่างไร ทำไมอัตราการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในกลุ่มหนุ่มสาวจึงเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ แต่เชื่อว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการ เปิด ทำการของหลายๆแหล่งเช่น บาร์ร้านอาหารในแคลิฟอร์เนีย อาจจะมาจากการตรวจเชื้อ ที่ แต่ละ county แต่ละ county คือแต่ละเขตในรัฐเนี่ย เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งตรงกันข้ามกับสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ พยายาม จะแก้ไขตัวเลข นั่นก็คือขอให้ตรวจ คัดกรองน้อยลง ทรัมป์พูดด้วยตรรกะที่ทุกคนงงมากครับว่า อ้าว ที่อเมริกาเนี่ยที่เจอคนติดเชื้อมากที่สุดในโลก เพราะว่าเราเช็คมาก เราตรวจมาก เราคัดกรองมาก ตรวจมากก็เจอมากสิ ดังนั้นผมได้สั่งคนของผมว่าให้ตรวจน้อยลง เพราะว่าถ้าตรวจน้อยลงก็จะมีการติดเชื้อน้อยลง พูดง่ายๆคือทรัมป์บอกว่าถ้าไม่ตรวจเลยก็จะไม่มีคนติดเชื้อ นี่คือตรรกะ บิดเบือน บิดเบี้ยวของผู้นำประเทศอันดับหนึ่งของโลกอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือประเด็นที่เห็น ถ้าดูภาพ ชายทะเลเนี่ย ก็จะเข้าใจแล้วว่าทำไมการติดเชื้อจึงกลับมา นี่ครับ นี่ยังเป็นภาพที่น้อยคนน้อยนะครับ มีภาพอีกภาพหนึ่งที่อยู่ทางใต้ฝั่งของอังกฤษเนี่ยที่คนแออัดยัดเยียดจนกระทั่ง เหมือนมด ไปรวมตัวกันอยู่ชายทะเลทีเดียว นั่นแหละจะเป็นจุดที่ทำให้ ทุกคน เริ่มจะหวั่นเกรงว่าสงสัยงานนี้จะยาว ที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยก็ เมื่อมีคนหนุ่มสาวติดเชื้อมากก็มีคำอธิบายว่าบางทีอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าคนหนุ่มสาวมั่นใจว่าตัวเองแข็งแรง ไม่สนใจมาตรการป้องกันตัวเองไม่ต้องใส่หน้ากากไม่เว้นระยะ นี่คุณหมอที่นั่นพูดแคลิฟอร์เนีย ดังนั้นจึงเป็นที่มาของ ปัญหาที่เราเห็นอยู่อย่างน่ากังวล